โอ้ย
อะไร
ใหญ่ปักเลยอ่ะ
ดูรูปผู้หญิงอีกแล้ว
ผู้หญิงอะไรผู้ชายทั้งนั้นเลย
ไหนมาดูบ้าง
นี่เห็นมาแล้วพี่เวียนี่พี่เวีย
เดี๋ยวนี้ป๋าเปลี่ยนไปแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่ แต่ว่าโอ้โหอิจฉาหุ่นเขานี่ดูซิกแพคไหมอ่ะ นี่ไม่ได้แต่งเติมภาพนะ
อันนี้ของจริงนะเนี่ย
โอ้โหนี่เวีย นี่ซันพิชยดล
ใช่น้องซัน
นี่ดูแบบระยะไกลอย่างเงี้ยเหมือนหนังสือพวกเกย์ไหม
ป๋าพูดอะไรอ่ะไม่เคยดูเลยหนังสือพวกนั้นอ่ะ
ก็แหงเธอไม่ใช่เกย์นี่ป๋าดูประจำ อยากจะบอกว่าป๋าติดรูปภาพพวกนี้
จริงเหรอ
ป๋าอยากเป็นมานานแล้วแต่ป๋าสงสารเมียป๋า
อันนี้มีคนนึงแต่เขาไม่ยอมถอดเสื้อ
เนี่ยแสดงว่าหุ่นไม่ fit and firm หรือเปล่าเนี่ยวีรภาพ
คุณวีเนี่ยยังไงเนี่ยไม่ยอมถอดเสื้อกับ
และดูท่ามวยขาลีบทีเดียว
คุณวีอ่ะ
เนี่ยบอกได้เลยใช่ไหมเรื่องขุนเดช
ถูกต้องแล้วค่ะที่ป๋าพูดเมื่อกี้ถูกต้องแล้วนะคะมาจากละครเรื่องขุนเดชนั่นเอง
ใช่
ฟิตหุ่นกันมาสุดๆเลย
เพราะว่าต้องถอดเสื้อโชว์ไง
ใช่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปบุกกอง ไปดูของจริงกันเลยว่าเขาแบบฟิตบึกกันมาขนาดไหนคุณเวียเขาจะหล่อล่ำขนาดไหน
ไปเฉยๆได้ไงเราก็ต้องไปคุยเขามาด้วยเรื่อง
คุยสิแล้วต้องเวียกับน้องมีนพิชยาเนี่ย ข่าวเรื่องนี้เราชอบ
เราไปสนใจเรื่องนี้แหละเราไปสนใจ
ใช่เราไปเลยค่ะไปดูค่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนรายการวันวานยังหวานอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับจันนะคะ ที่กองละครขุนเดชค่ะ จันก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมเบื้องหลังกันนะคะ ว่านักแสดงแต่ละคนตอนอยู่กองถ่ายเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ
ดูจาก magazine ดูจากในโฆษณาและใจ สั่น นางแบบดูดีดี นายแบบก็รูปงาม
ถึงผมจะมาสายแต่ผม standby ตลอดนะครับ อ้าวนี่ทุกคนรออะไรครับเนี่ย อันนี้เป็นมุกตลกประจำกองถ่ายอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่มีอะไรหรอกครับไม่ได้รอผมครับเดี๋ยวผมทำงานก่อน
9:40 มา 9:30 มาก่อนเวลาทำไมเนี่ย
ไม่ต้องไปเข้าใจ ตามไว้ไม่ให้เอา
นี่มันถึงกับอาละวาดใส่คุณกับบัวทองอย่างนั้นเลย
เห็นลูกตัวเองตายในสภาพแบบนั้น คนอย่างกำนันบุญต้องอาละวาดอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ผมเชิญไหมครับพี่
ได้ครับได้ครับ
โอ้นี่มีคนมีน้ำใจเลยครับ
ตลอดเลยทำอย่างนี้ทุกวันเลยนะเนี่ย
ดารามีคนเดียว
ทุกวันเลยอ่ะ ทำทุกครั้งเลย
ทางนี้ครับพี่ครับ
ทำทุกฉากที่มี dolly
นี่ครับพี่ครับ
ทำตลอดอ่ะ
อย่าใจจริงเลยอ่ะ
ทำทุกครั้งที่มี dolly เลยนะเนี่ย
ไม่เคยเห็นพระเอกคนไหนมีน้ำใจเท่านี้เลยนะเนี่ย
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ไปกันเลยไปกันเลย
ไปกันเลย
พอคัดแล้วตัดตัวเนี้ยออก โอเคนะพอแล้ว ครับแล้วก็ นางเอกอีกคนหนึ่งของเราฮะ น้องกรีนครับ
สวัสดีค่ะกรีนค่ะ ในเรื่องเล่นเป็นบัวทองค่ะ คู่กับพี่วีค่ะ
เป็นไงบ้างเรื่องนี้ หนักใจอะไรบ้างครับ
น่าจะเป็นเรื่อง character มากกว่าค่ะ เพราะว่ากิ๊บไม่เคยเล่นพีเรียดมาก่อน แล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องแรกที่เล่นพีเรียดแล้วก็ได้มาเจอทีมงานซึ่งเราไม่เคยทำงานด้วยมาก่อนเลยแล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่ๆอย่างพี่วีพี่เวียแล้วก็พี่จันด้วย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเฮ้ยพี่ครับมีอะไรผมช่วยไหม
นี่ไงเขาจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะเขาก็จะเป็นแบบบางวันก็จะกระตือรือร้นมากเลยบางวันก็กระตือรือร้นนั่นแหละแต่น้อยกว่าวันอันน่ะ
นะครับครับ
ค่ะพี่วีก็จะเป็นคนที่แบบว่าพลังเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กระตือรือร้นตลอดมาตรงเวลา
นี่ไง
ข้าวกองบางครั้งก็มากับกองอย่างนี้ ค้างคืนกับกองเลยคือแบบว่าสนิทชิดเชื้อกับกองมากค่ะเป็นคนน่ารักถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องมากๆเลยค่ะ ร้องไห้เลยเห็นไหม
น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลพี่ติ๋วว่างๆที่จะบวชให้นะพี่ติ๋วว่างๆที่จะบวชให้นะที่รักมากเลยเนี่ย
โอ้ไม่มีเลยค่ะพี่วีแบบเขาปรับตัวเอ้ย
ใช่เรียกปรับตัวเขาเรียกว่าพี่เนี่ย
พี่วีเขาโตขึ้นแล้วเขาแบบว่าเขามี
โอ้โห
จะบอกว่าอะไรดี
เนี่ยเวลาภาพที่ออกไปต้องใส่ดาวระยิบระยับหรืออะไรใส่เป็นรูปแบบเทวดาข้างบนด้วยนะฮะ
ไม่พี่วีเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาดีขึ้นเขาดีอยู่แล้วค่ะแล้วตอนนี้เขาก็ดีขึ้นเยอะด้วยการเวลาเขาเป็นผู้ใหญ่มาก
นี่ไง นี่ไง เนี่ยครับนางเอกสุดยอดเบอร์หนึ่งของช่อง7คนต่อไปครับผม
โอ้ยดาบพี่วีชนะอยู่แล้วค่ะ
นั่นแหละ ดาบผมเนี่ยแค่ชนะศัตรูในทีวีแต่ไม้ตะพดเนี่ยชนะใจน้องเขาไปแล้วไง
เหรอ
ขอตามติดไลฟ์สไตล์ซุปเปอร์สตาร์เสียเท่าไรเท่ากันก็แห่ตามตามเข้าไป แห่ตามตามเข้าไป แห่กันไปที่ไหนก็ต้องตามไปให้ทันเขาแห่ตามตามเข้าไป ไม่ต้องไปเข้าใจ
แกโกหกฉันเรื่องพระจำเริญทำไมวะ
ก็พระจำเริญสำนึกผิดต่อบาป และมีส่วนให้ ติดกัน สำนึกใช่ไหมจำเริญสำนึกผิดวะ
นอนรอบนบ้าน
ครับโม จับคุณเดชใส่กุญแจมือ
จับข้อหาอะไร
ข้อหาสมร่วมคิดกับฆาตกรอย่างวีรบุรุษบาป
คุณเดช คุณเดช
ไปไหน โอ้ยไป ตัวเองถ้าแตะต้องบัวทองแม้แต่นิดเดียวแล้วก็แกตายแน่
ไม่ได้ขอถวายชีวิตไม่เห็นคุณค่าไม่อายฟ้าอายดินมันทรยศแผ่นดินล้างให้สิ้น แผ่นดินไทย สะทุกสถาน ต้องสถานสะเทือน
ถ้าแกเคยได้ยินกิตติศัพท์ของวีรบุรุษบาป แกก็น่าจะรู้นะ ว่าดาบดำเล่มนี้เนี่ย มีไว้สังหารพวกโจรใจบาป เทคนิคการควงดาบของคุณเดชหนึ่งจับให้มั่นนะครับ
ไม่หลบ
สองหยิบอย่างนี้นะฮะ สามลากจากนี้บนลงล่าง จากล่างเป็นเลขแปด
เลขแปดแนวนอน
เลขแปดแนวนอนนะฮะแล้วก็สักสองรอบนะครับ แล้วก็สับอย่างนี้ แล้วก็สามารถใส่อย่างนี้ปั๊บถ้าทำเร็วๆก็จะกลายเป็นอย่างนี้ ผมเล่นไม่เคยพลาดอยู่แล้วครับ
ครั้งหนึ่ง
คือตำนานเขาคือทหารของพระรวงผู้แหนผู้ห่วงที่สุดคือวีระบุรุษ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ช่วงพักแล้วนะคะ เราก็เลยดึงตัวนักแสดงนะคะ มานั่งคุยกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ เอาเริ่มจากคู่ของดิฉันก่อนแล้วกันนะคะหมวดยงยุทธคะเรื่องนี้คุณ
ครับ
fit and firm มากเลยนะคะ
ครับผมก็ฟิตร่างกายมาเพื่อคุณเดชโดยเฉพาะ ครับก็ เล่นฟิตเนสแล้วก็ออกกำลังกายอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเป็นเรื่องที่มีบทบู๊เยอะต้องมีเตะต่อยบางทีต้องถอดเสื้อบ้างใส่เสื้อกล้ามอะไรเงี้ยก็ต้องแบบฟิตหุ่นนิดนึง
เคล็ดลับอะคะเคล็ดลับ
ดูแลตัวเอง
ดูแลตัวเองเข้าฟิตเนสครับ
เพราะอะไรถึงต้องดูแลตัวเองเพราะโสดหรือเปล่าหรือยังไง
เพราะโสดครับไม่เกี่ยวครับก็คือเพราะว่า
โสดจริงหรือเปล่า
ตอนนี้เหรอ ไม่บอกนะปะ
นี่ไง
บอกเป็นประเด็นแล้วเนี่ย
เมียบอกคุมเครือเนี่ยโดนนะเว้ยเฮ้ยแต่ต้องลูกผู้ชายต้องบอกเลยโสดหรือไม่โสดบอกไปเลยอย่างนี้
พี่อะ
ของพี่โสดแล้วโหดมากครับ
โหดยังไงคะ
โหดกับตัวเองอะแหละทรมานตัวเองไปวันๆ
โอ้ยน่าสงสาร
นะครับ
โกหกตัวเองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก
แล้ว
เดี๋ยวเล่นกันเอง
เคลียร์ข่าวเลยค่ะเคลียร์ข่าวยังไงคะ
เคลียร์ข่าวเรื่องอะไรครับ
คือที่คุณเล่นอีกเรื่องหนึ่งคุณมีข่าวกับน้องมิน
น้องมินพิชยาเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
ฮะ
เฮ้ยผมตกข่าวผมไม่รู้เรื่องเลย
จริงเหรอ จริงโอ
โอ้้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ย ตรินสิทธิโชคบอกจริง
พี่ตรินเสร็จแล้วชอบบอกว่าจริงๆป่ะคะ
ก็เล่นละครด้วยกันได้เฉยครับ
ปรับปลื้มไหม
ปลาบปลื้มครับน้องเป็นคนน่ารักครับเป็นเด็กขอนแก่นเหมือนกันแล้วก็ร่วมงานกันก็ค่อนข้างที่จะ smooth ครับสบายอะไรเงี้ย
เป็นคนบ้านเดียวกัน
เป็นคนบ้านเดียวกันฉาก love scene เพียบครับ ไม่ได้เยอะไปไหนครับเพราะว่าแบบมันเป็นละครแนวแบบนะดราม่าแบบตบ จิกหัวจูบตบกันอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องแบบ มีภาพออกมา นิดนึง
แต่ว่าสบายสบายใช่ไหมคะไม่ต้องเกรงใจใคร
จริงๆไม่มีอะไรครับสบายๆครับผม
ยังโสดอยู่
ครับ
แล้วมีโอกาสพัฒนาไหมครับมีโอกาสพัฒนาไหม
พัฒนาอะไรฮะไม่แล้วพี่มีโอกาสพัฒนาไหม
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน